ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ขอนำเสนอผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว มีบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครจำนวน สอง คน ครูกศน.ตำบลจำนวน สี่ คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สอง คน และบรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินงานกิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง การสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สกร.อำเภอส่องดาว ได้จัดทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยนำเอาแอปพลิเคชัน ไลน์ Bot ห้องเรียนออนไลน์ Google Sites มาใช้เพื่อให้ผู้เรียนและประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา รวมทั้งสามารถเชื่อมโยงการศึกษาและเรียนรู้ได้ในทุกระดับ ให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนและสังคมในโลกยุคใหม่ สอง การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สกร.อำเภอส่องดาว ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน อาสาสมัครกศน.สำรวจความต้องการและความสนใจของประชาชนในอำเภอส่องดาว ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะและคุณธรรม พร้อมทั้งมีระบบแนะนำแนวทางสำหรับผู้เรียนและวางแผนทางเลือกทางการศึกษาให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางการเรียนและเป้าหมายชีวิตที่ตนเองชอบ รวมทั้งการดูแล เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาสุขภาวะทางจิตของผู้เรียน เพื่อให้สามารถอยู่ในสถานศึกษาได้อย่างมีความสุข สาม ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.อำเภอส่องดาว ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ มีกระบวนการทางสังคมที่ส่งเสริมให้บุคคล เกิดการเรียนรู้และพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ที่มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน ห้องสมุดประชาชนมีการบริการที่ทันสมัย สร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน พร้อมทั้งพัฒนาสื่อและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ เพิ่มสมรรถนะ หรือทบทวนทักษะให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นเครื่องมือในการยกระดับทักษะความรู้ ช่วยประชาชนลดรายจ่าย สร้างรายได้ในครัวเรือน สามารถประกอบอาชีพหลัก หรือเป็นอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวได้ การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินการจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินงานดังนี้ จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสามระดับ จำนวน ห้าร้อยหนึ่ง คน สกร.อำเภอส่องดาว จัดให้มีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้เพียงพอกับการศึกษาในแต่ละระดับ และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการเพิ่มมากขึ้น ได้แก่ โครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การทำโครงงานของนักศึกษา สกร.อำเภอส่องดาว โครงการการแข่งขันกีฬา สกร.เกม ครั้งที่หนึ่ง โครงการการแข่งขันกีฬา สกร.เกม กลุ่มสนมครั้งที่เจ็ด โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ของนักศึกษา สกร.อำเภอส่องดาว โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษา สกร.อำเภอส่องดาว และโครงการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอส่องดาว จัดการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียน ในสนามสอบสกร.ตำบลทั้งสี่แห่ง และในรูปแบบออนไลน์ ทั้งนี้ นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมคณะนิเทศ ออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนักศึกษา ในการสอบกลางภาคในแต่ละสนามสอบ ในสกร.ตำบลทั้งสี่แห่ง การทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน สกร.อำเภอส่องดาว จัดสอบ เอ็น เน็ต ณ สนามสอบโรงเรียนส่องดาววิทยาคม โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ระดับประถมศึกษา มีสิทธิ์สอบ สาม คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีสิทธิ์สอบ ยี่สิบแปด คน เข้าสอบ ยี่สิบห้า คน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมตอนปลาย มีสิทธิ์สอบ สี่สิบแปด คน เข้าสอบ สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมทั้งสามระดับ มีสิทธิ์เข้าสอบ เจ็ดสิบเก้า คน เข้าสอบ เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็น เก้าสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาต่อเนื่อง สกร.อำเภอส่องดาว ได้จัดการศึกษารูปแบบการศึกษานอกระบบ ที่เป็นหลักสูตรระยะสั้น จากความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของประชาชน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีพ ทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน ซึ่งรวมถึงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การใช้เทคโนโลยี ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน สิบสอง กลุ่ม โดยมีหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง การทำเปลจากเศษผ้าจำนวน สี่ กลุ่ม สอง การทำพรมเช็ดเท้าจำนวน สี่ กลุ่ม สาม การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเส้นกกจำนวน สาม กลุ่ม สี่ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกจำนวน หนึ่ง กลุ่ม กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน สามสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สอง กลุ่ม มีหลักสูตรดังนี้ ช่างปูน จำนวน สอง กลุ่ม กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตร การออกแบบลายผ้ามัดหมี่ จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง เป้าหมาย จำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน จำนวน ยี่สิบ คน และการจัดกิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล สาม การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย สกร.อำเภอส่องดาว ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาว จัดการศึกษาที่เกิดขึ้นตามวิถีชีวิต เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความบันเทิง และการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอส่องดาว เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน บริการสื่อวารสาร หนังสือต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของสกร.อำเภอส่องดาว และหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน สกร.ตำบล และศูนย์การเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้สำหรับเด็ก กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ณ สกร.ตำบลวัฒนา การจัดทำสื่อความรู้ในรูปแบบออนไลน์ เหตุการณ์สำคัญและวันสำคัญต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ Facebook ไลน์ และโครงการวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับเทศบาลตำบลส่องดาว ดำเนินการจัดกิจกรรมให้เด็กได้เข้าร่วมเพื่อลุ้นรับของรางวัล กิจกรรมจิตรกรน้อยวัยสร้างสรรค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว จะมุ่งพัฒนาคุณภาพ ยกระดับขีดความสามารถ และยกระดับการทำงาน พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา พัฒนาด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดของผู้รับบริการอย่างยั่งยืนตลอดไป